ทุกอย่างเมืองอีสาน
สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีผู้ที่ติดตามช่องยูทูบทุกอย่างเมืองอีสาน มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นท่งไฮ่ท่งนาครับพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นยามมื้อเช้าพี่น้อง บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนา แล้วก็เป็นภูเขาพี่น้องเอ้ย สุดยอดของบรรยากาศ มาหาเลาะเบิ่ง มาเบิ่งบักขามพี่น้อง มากับหลาน สวัสดีครับแล้ว <laughs> มากับหลานสองคน เป็นบรรยากาศนาตีนภูครับ พุ้นนะ เป็นภูเขา โอ้ สุดยอดเลย <coughs> ยามอึ่ง เดือน 5 เดือน 6 ฝนตกก็สายฮ่องห้วยล่ะพี่น้องเอ้ย มันเป็นห้วย อึ่งนี่ โอ้ย ฮ้องสนั่นเลยแหละ มาเบิ่งบักขามอยู่นาพี่น้อง นาตีนภู นาฮ่องภู นี่ละบักขาม โอ้ มีหมากอยู่พี่น้องเอ้ย นี่ นี่ ต้นบ่ใหญ่ แต่ว่าหมากก็บ่ดก ก็ว่าพอได้อยู่พี่น้องเอ้ย มีอยู่สองต้น <coughs> โอ้ หมาอีหลีคิว อันนี้หมา <coughs> เพิ่นปลูกยางนำครับพี่น้อง นาฮ่อมภู ยามมื้อเช้าเสียงนกเสียงกาฮ้อง โอ้ สนั่นเลย <coughs> นี่เด้บักขามต้นหนึ่ง นี่บักขาม โอ้ นี่พี่น้อง หมากขาวจูนปูน <laughs> มีหนองปลาพร้อม หนองน้อยๆ ก็ปลาหลายอยู่เด้ น้ำมันบ่อนแหม น้ำฮ่องภูไหลลงมาพี่น้อง โอ้ ปลาบ่อนอยู่อันนี้ พุ้นนะ โอ้ ปลามีอยู่เนาะ อันนี้เนาะ เบิ่งบักขามมันนี่ พุ้นนะ ขาวจากปากอยู่พี่น้องเอ้ย <laughs> พอได้อยู่ดอก ยามมื้อเช้าเสียงนกเสียงกาฮ้องเนาะคิวเนาะ โอ้ โอ้ ปลาหนองน้อยๆ คือหลายแท้วะ น้ำหนองน้อยๆ พี่น้อง แต่ว่าปลาหลาย <coughs> บ่เป็นตามีเอี่ยนบ่คิว หนองน้อยๆ หนึ่งเนาะ น้ำฮ่อมภูนี่ มันเป็นนาฮ่อมภูครับพี่น้อง เพิ่นเอายางมาปลูก นี่เป็นพะลานหิน <coughs> พุ้นนะ เสียงนกเสียงกาฮ้องแว่วแซวอยู่พี่น้อง โอ้ สุดยอดเลย โอ้ย ขนาดตอเฟืองนี่นี่ มึงในเขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วตอเฟืองเพียงแอว ลงไปเบิ่งอยู่หาม ยกไปยืนดู นาฮ่อมภู มึงนี่ ตอเฟืองเพียงแอวพี่น้อง เพียงหมอนี่สูงเด้ ความสูงเท่าไหร่ก็คิว สูง 180 ป๊าดดิโธ่ มันคนหรือเปรตวะ สูง 180 โอ้ย นาตีนภูนี่ข้าวงามเนาะ <coughs> หม่องเก็บเห็ด เก็บเห็ดเก็บหอนแถวนี้แหละพี่น้อง ขึ้นมาทั้งเทิง ทั้งสองข้างเลยภู อันนี้ก็ภู นาอยู่กลาง แล้วก็เป็นแบบธรรมชาติพี่น้อง เสียงนกเสียงกาฮ้องแซวแซวอยู่ โอ้ สุดยอดอีหลี <coughs> อันนี้ก็ต้นอะลางพี่น้อง รู้จักต้นกะลางบ่ นี่หมากมันนี่ เป็นลักษณะแบบนี้ ต้นอะลาง เฮ็ดฟืนนี่ โอ้ ดีขนาดเลย นี่เด้ เป็นแบบลักษณะแบบนี้ นี่เด้ ไม้อะลาง อันนี้คือไม้ดู่ โอ้ ต้นดู่ต้นนี้งามขนาดเนาะ นะ รุ่นประมาณถังสีพี่น้อง รุ่นนี้ ความยาวก็ได้อยู่ประมาณ 6 เมตร โอ้ ใหญ่อยู่อันนี้ <coughs> แล้วก็มีกกฮัง พี่น้องรู้จักกกฮังบ่ นี่กกฮัง มายามแล้ง นี่พี่น้อง กกฮัง เป็นต้นแบบนี้ กกฮังนี่ เพราะว่ายามฝนตกมาเดือนนั้น เห็ดมันสิออกอยู่นำเหง้าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง นี่นำเหง้าไม้แบบนี้นี่ นี่นำป่าหญ้าเพ็กนี่ นี่นำก้อนหินแบบนี้ล่ะ เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าหมอง เห็ดระโงก ออกอยู่รอบนี้ล่ะพี่น้องเอ้ย ฮ่มบกนี่ก็ออกได้เห็ด ถ้าเป็นกกบกแบบนี้มันสิออกเป็นเห็ดระโงกพี่น้องเอ้ย เห็ดระโงกสิมักออกแบบจั่งซี้ นำเหง้าแบบนี้ ฝนตกมา เดือน 5 เดือน 6 โอ้ เดือน 5 ว่าแม่นเนาะ เดือนตุลา กันยา ตุลา นี่ล่ะ ส่วนมากมันสิออกอยู่นำฮ่มฮัง มันเป็นแบบนี้แหละพี่น้อง ว่า ก็จั่งใดล่ะ เป็นวัฏจักรของต้นไม้เนาะ ใบหล่นแล้วก็ฝนตกมาก็โป่งใบแล้วก็เห็ดก็สิออก เนี่ย โอ้ ฮ่มฮังหลายแล้วนี่เนาะ โอ้ ดอกมันบ่คิ้วอันนี้ โอ้ ดอกมันงามขนาดน้อยเนาะ พุ้นนะ ดอกฮังนี่ ดูพี่น้อง โอ้ ดอกฮังงามขนาดเลย ดอกไม้ตามธรรมชาติ ดึงลงมาดู โอ้ พุ้นนะ ตามธรรมชาติพี่น้อง ดอกฮัง โอ้ งามขนาดเลย เหลืองต้อง กับบรรยากาศ ตีนภูยามเช้า นะ โอ้ย คักคักคัก พามาเล่นภูใส่ดอกเป็นจั่งใดครับ เบิ่งไกลๆ ดู หอมบ่ ใส่ดมเบิ่งดู
บ่มีกลิ่น
<laughs> อันนี้หมากกัน หมากหม้อเนาะ นี่เด้พี่น้องเคยเห็นหมากหม้อบ่ ต้นหมากหม้อ ก็เลยสุก หมากดำๆ พาพี่น้องไปเบิ่งอัน หมากหม้อกับกกฮัง ดอกฮัง โอ้ <coughs> นี่เด้บักหม้อ มาเบิ่งนี่ นี่ พี่น้องรู้จักบักหม้อบ่ ผลไม้ป่าพี่น้อง นี่มาถ่ายใกล้ๆ นี่
กินได้ล่ะ
กินได้ หมากดำๆ สิ นี่พี่น้องนี่ มันจะออกดำๆ แบบนี้นี่ ดำๆ แบบนี้ แกะออก ผลไม้ป่า แกะออกมามันสิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้องนี่ แกะออกยาก นี่มันสิเป็นแบบนี้ นี่ ก็กินมัน มันออกรสชาติหวานๆ พี่น้อง หอม หอมหวาน มันเป็นผลไม้ป่า คือเอิ้นหมากหม้อพี่น้อง มีบ่พี่น้องทางบ้านนี่ เบิ่งในผู้ดกอยู่ในต้นน้อยๆ เนี่ย เบิ่งในผู้นะ เก็บไปฝากลูกฝากหลานก่อน ใส่หมากสุกมันอยู่ เนี่ยพี่น้อง หมากหม้อ <laughs> โอ้ พุ้นน่ะ นี่หน่วยมันดำๆ เคยเห็นบ่ ผลไม้ป่าพี่น้อง หมากหม้อ มันออกหวานๆ หอมหวานพี่น้อง หอมแบบธรรมชาตินะ นี่ดิ หมากสุกมัน ปิดเอาเลย โอ้ หลายตัวน้อยดกขนาดเลย หมากดิบมันสิเป็นแบบนี้ครับพี่น้อง ความแตกต่างระหว่างหมากสุกกับหมากดิบเป็นแบบนี้แหละ อันนี้ดอกฮัง โอ้ย กำลังเป็นดอก งามเนาะ นี่เด้ นี่พี่น้อง ดอกฮัง มันก็หอมอยู่เด้ล่ะคิว
หอมอยู่
เออ หอม ตัวดมมือข้างไหม นะ
บ่ อันนั้นมันเป็นแบบนี้ มันยังบ่
โอ้ย ก็หอมเลย ดอกฮังหอมเท่าใดอันนี้
เบิ่งอันนี้ อันนี้นี่ แบบนี้ แบบนี้ แบบ
หอมแล้วเนาะ ไผว่าบ่หอม ก็ตั๋วกันหมอนี่ ดอกไม้หอมก็ยังว่าบ่หอม
นี่
ไป ตรงเนี้ยพุ้นอะ ดอกไม้หอมก็บ่ว่าหอมไปหยังพี่ ได้ทั้งดอกไม้ป่า ได้ทั้งหมากหม้อพี่น้อง โอ้ สุดยอด กับบรรยากาศยามมื้อเช้า หน้าฮอมภูพี่น้อง <laughs> พุ้นนะ ฮิว โอ้ ดอกมันขาวจนพูนอยู่นี่ พุ้นนะ พุ้นนะ ดอกมัน ดอกฮัง หาเก็บเห็ดแถวนี้แหล้ว ฮอมภูพุ้นก็คักอยู่ <coughs> มายามนี้ มันเป็นยามแล้งพี่น้อง มันคือยามไฮ่ยามนาเด้ ยามฝนตกมันสิเขียว ต้นไม้มันก็สิเขียวงามกว่านี้ครับ หญ้ามันก็สิเขียว ต้นไม้ก็สิเขียว <coughs> บาดนี้พี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งต้นข่อยพี่น้อง ต้นข่อยของแท้ เพราะว่าเขาเจ้าปลูกอยู่ในกรุงเทพฯนั่น มันบ่แม่นต้นข่อยครับพี่น้อง เขาเจ้าเอิ้นบ่คือกัน ผมสิพามาเบิ่งพี่น้อง ต้นข่อยของแท้ที่เขาเจ้าว่าต้นข่อย ต้นข่อย มันสิอยู่นำภูพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปเบิ่งกันว่าต้นข่อยเป็นจั่งใด ของแท้เลยพี่น้อง มาเบิ่ง นี่แหละครับ ต้นข่อยของแท้นะ เบิ่งเอาโลด นี่มาเบิ่งใกล้ๆ นี่ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้ ต้นขาวๆ พี่น้อง มันสิเกิดอยู่นำภู ช่วงสงกรานต์มันสิเป็นดอกขาวๆ พี่น้อง มันสิหอม เดี๋ยวช่วงดอกข่อยเป็นดอก ผมสิมาถ่ายทำให้เบิ่งอีกเทื่อนึง อันนี้แหละเขาเอิ้นต้นข่อยของแท้พี่น้อง นี่ละ ที่เขาเอิ้นว่าต้นข่อย ต้นข่อยอยู่นำกรุงเทพฯ ที่เขาปลูกนั้นบ่แม่นพี่น้อง เพราะว่าเขาเอิ้นต้นสมพอ อันนี้แหละต้นข่อยของแท้นะ ต้นลักษณะแบบนี้พี่น้อง มันสิเกิดอยู่นำภู มันสิเป็นดอกช่วงประมาณเดือนเมษา มันออกขาวๆ ดอกมันสิหอมพี่น้อง ต้นข่อยแบบนี้ นี่ของแท้เลย นี่แหละเขาเอิ้นต้นข่อย ต้นขาวๆ แบบนี้แหละพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ข่อยของแท้เลยล่ะนี่ เพราะว่ามันสิเกิดอยู่ตามภูพี่น้อง นี่เบิ่งเหง้ามันนี่ มันสิออกสลับแบบนี้ มันสิเป็นลักษณะแบบนี้พี่น้อง เหง้ามัน แล้วก็เป็นพุ่ม แล้วก็เป็นพุ่มแบบนี้ นี่เป็นพุ่มแบบนี้ นี่แหละเขาเอิ้นต้นข่อย มาพี่ อันเขาปลูกอยู่ในกรุงเทพฯ เลยว่าต้นข่อย ต้นข่อย บ่แม่นพี่น้อง มันต้นสมพอ <laughs> บ้านผมเอิ้นต้นสมพอ นี่ต้นข่อยต้องเกิดอยู่นำภูแบบนี้พี่น้อง จั่งสิแม่น โอ้ บักบก บักบกหล่นอยู่บ่คิว นี่พี่น้อง บักบก โอ้ หล่นอยู่อันนี้ นะ บักบกหล่นอยู่อันนี้ นี่ต้นมัน ต้นใหญ่เติบอยู่ ต้นใหญ่เติบอยู่เนาะ พุ้นนะ นี่ พะลานหิน โอ้ หินใหญ่เลย หินนั่น เฮ็ดลานได้เลยนี่ นี่พี่น้อง เอารีวิวต้นข่อยอีกนี่ หลายๆ นี่ ข่อยของแท้พี่น้อง มาเบิ่งเอาบาดนี้ เนี่ย เป็นต้นลักษณะแบบนี้ มันสิมีหมากแดงๆ ยามมันสุกออกแดงๆ แล้วก็ดอกขาวๆ หอมๆ พี่น้อง ดอกสีขาวหอม มันสิอยู่ช่วงเดือนเมษาพี่น้อง ดอกมันนี่ เมษาพฤษภา ดอกมันสิป่ง มีแต่ต้นข่อยพี่น้องเอ้ย ของแท้เลย ข่อยของแท้ นี่แม่นเบิดเลยนี่ นี่เป็นเบ็ดลักษณะแบบนี้ เนี่ยต้นข่อย ข่อยของแท้ พุ้นนะ อันนี้ก็หมากหม้อ <laughs> อันนั้นก็ต้นข่อย โอ้ บักม่วงป่าบ่อน นี่ มันอยู่ภู ผลไม้ป่า เป็นของป่าพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งม่วงตัวน่ะ บักม่วงป่า โอ้ ประเภทกินส้มนี่สู้ม่วงป่าเอาได้พี่น้อง แซ่บ หอม โอ้ เป็นหมากอยู่ดอกเนาะคิว โอ้ มีแต่ต้นข่อยเนาะนี่เนาะ <coughs> ต้นข่อยหลายแท้นี่ เบิ่งโลดพี่น้อง บักม่วงป่า โอ้ ดอกขาวจุนพูนเลย บักม่วงป่ากับต้นบักบกอยู่นำกันอันนี้ มันหล่นอยู่บ่บักบก โอ้ หล่นอยู่ โอ้ ไก่ป่าครับพี่น้อง หลังจากที่พาพี่พาน้องเลาะเบิ่งนาฮอมภูพี่น้อง แล้วมาเบิ่งบักขาม มันเป็นบรรยากาศที่น่าอยู่พี่น้อง อากาศดี เพราะว่ามันเป็นแบบธรรมชาติสุดยอดเลยพี่น้อง ไฮ่นาอยู่ช่วงกลาง แล้วก็เป็นภูเขาอยู่สองข้างพี่น้อง แล้วก็มีต้นไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่เกิดอยู่นำภู แล้วก็รีวิวให้พี่น้องเบิ่งต้นข่อยพี่น้อง ต้นฮังว่ามันเป็นแบบใด ต้นข่อยเป็นแบบใด ครับ มื้อนี้ก็อย่าลืมพี่น้องฝากกดติดตามช่องยูทูบด้วยพี่น้องเด้อ ติดตามให้แหน่ กดไลค์กดแชร์ เพราะว่าจะได้มีกำลังใจในคลิป สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ